ตุละตุละตุเละตุเละตุเละคนคนคนตุเละตุเละตุเละ ฟัดซ้ายฟัดขวา กินบ่ได้ก็ต้องกินมื้อนี้ มันคงหาคนเขาให้หมาเนาะ
อื้อหือ
อื้อหือแดงจืดใจแดงใจวายเลยอะ กองเชียร์อื้อหือ
ต้องลองต้องลอง
สูตรของทางร้าน
หืม
คือ
ฮะ
กูมันหมาเลยพะนะ
อุ๊ย
ถืกด่าแล้วมึงจื่อบ่ ครีมก็กันเสือกมองไม่เห็นอะไรเลย
หืม
อันนี้อัดมั่วแล้วนี่
อัดไปเลย
ไม่เห็น
แต่เห็นคนซอย
แล้วทำไมไม่ดู
ไม่รู้มันขี้เกียจดูไม่อยากดู
อ๋อ
หน้าไม่ผ่าน
ซอยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ว้าวซอย ซอยเก่งจัง เหลือเนื้อไว้ให้หนูหน่อยนะ หนูจะไปทำลวกนะ
เอาไปกินดิบป่ะนี่
เอาไปทำให้พี่แอดด้วยหน่อย
ทำอะไร
ลวงไปหยังติ
ไม่เอาคนไง
ตินั่นล่ะยอดวิวทะลุทะลวงอย่างนี้ล่ะ
ใส่เลือดถุงเล็กนะจ๊ะ
ใส่เลือดอยู่บ่
ใส่อยากกินใส่เลือด
เอาผักก่อน จริงจังมาก
ทำไมไม่ผสมก่อนแล้วค่อยเอาผักมาหั่น
สูตรของทางร้านนะ
โอเค
มีกะทิเดียว
วันนี้ก็เป็นตาแซ่บจัง
ผักขึ้นทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสผักก็ได้
เขียนบอกใช่ฉันค่ะ
อุ้ยว่าเป็นฉันได้เพื่อน ฉันสดใสอยู่
ไม่ผักมันทั้งเฒ่าทั้งหล่อนี่
กูคิดพอนะ
ทั้งเฒ่าทั้งเหี่ยว
ฉันเฒ่าฉันก็สดใสอยู่เพื่อน
คิดพ่อคน คิดพ่อคนขายเห็นไหมวะ ไม่ซอยถี่มากเลย
เออแต่ซอยถี่โพด
พอละ
อืม
เฮาเฮาฮอนฮอนแอกแอกแอกติ่งหลายเหลือเกินกูละปวดไม่เอาเอานั้นเหรอ
เขาต้องโปรย
เอาอันนั้นเหรอ
เอาทำไงอ่ะ
นี่ไงทรงลาบไหม
หมายถึงว่า
นี่ไงไม่ต้องเอางัวน้อยเกือกตมแหม
เอาเหรอ
เออเอาเลือด เออ เอาเลือดใส่โอ้ย
อุ้ยเมม
สรุปแล้ว ใส่เลือดลงไปครับ เลือดแดงดีเป็นยังไง
อุ๊ยอัน
ใส่อีกสักถุงหน่อย
ใช่หลายเลย
รอยเลือดไปเลย เอาถุงเล็กถุงเล็กถุงเล็ก
ไม่ว่า ไม่ว่าเถอะ
กินกลางดิน นอนกลางดินกินกลางทราย เอาดีหมดแล้วเหรอ
ดีหมด บ่มีดีหรอก
เชี่ย
เอาใส่นี่เลย
เมื่อกี้มาหอนยังว่ากูมีดีอยู่
โอ้ ทั้งเลือดที่หลายเลย
เอาแก้ว เอาเพียมาใส่เอา
เอาใส่เลย
แล้วชูรสอยู่ไหนเราอะ ไม่
อยู่ในอันนี้หลายแล้วชูรส เอาแต่พริกกับข้าวคั่วมาใส่ก็พอ
เอาใส่ พอแล้ว พอแล้ว มันจะเค็ม มันจะเค็ม
แซ่บดี
บ่เค็มดอก ผมเฮ็ด
ว่าหน่อยเกือกตมผสมเลียดพร้อม สูตรใดเนี่ย
สูตรของทาง
สูตรของทางร้าน <laughs> ใส่พริกป่นลงไปครับ โอ้ย พริกป่นไหม มันคือเจ้าของใส่ยื้อๆ จังได๋ดอก
แต่ว่าผักมันคือเจ้าของเด้
คือคนเฮ็ด คือคนส่ง ใส่ข้าวคั่วครับ ทำดีๆ อย่าสะบัด อย่าสะบัดบอบ ปุ่นน่ะ หมามันมองหน้าอยู่ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ
หอมมาเนี่ย
หอมจัง ชง ตุละ ตุละ ตุเละ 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 คน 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 ตุเละ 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 ฟัดซ้าย ฟัดขวา กินบ่ได้ก็ต้องกินมื้อนี้ มันต้องหาคนเขาให้หมาเนาะ
อื้อหือ
อื้อหือ แดงจืด ใจแดงใจวายเลยอะ กองเชียร์ อื้อหือ
ต้องลอง ต้องลอง
สูตรของทางร้าน
น้ำดอก
ต้องไปเอาเกลือ
ป๊าด
มันได้แล้วดิ มันได้แล้วดิ
มันได้ มันได้
มันต้องเทใส่ถาดแล้วดิ
เทใส่ถาดเลย กินในถาดนั่นแหละ
ต้องชิมก่อน
ชิมก่อน เผื่อกินไม่ได้ เอาแล้ว เอาแล้ว เพียเริ่มที่ทำงานแล้ว จักหน่อยกับสีสีแหล่ๆ ฟ้าสีแหล่ๆ
พับหน้าทำไมอะ
หน้าพับไง เป็นหมาพันธุ์ไง หมาพันธุ์หน้าย่น ทำไม คือคนด่วนแท้ครับ คนหอยบดีกับบูดค่าหกมาทำเป็นตำบักหุ่ง เชื่อทางร้านครับ คอซ้อนพร้อม เป๊ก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 
เอาซิมมัน
จะสิซิมได้เนาะ กูก็เมื่อยแท้ละสู
อื้อหือ แซ่บ
เทครับ
ย่าน
ว้าว
เอาเจ้าเพื่อนมานี่
เอา เทมาทางนี้ดิ โอ้ ใส่ชีวิตลำบากเหลือเกิน อื้อหือ ว้าว เมนูอะไรวะเนี่ย ที่แรกก็ว่างัวน้อยเกียกตมแล้ว เตเกียบไปเกียบมาเลียดไหลซ้ำ